วัตถุดิบหลักที่คุณจะต้องใช้ก็คือ Monster Crab ของเรานะครับ
อ่า
ครับ
ผมปูอัดยักษ์จากเกาหลี อ๋อครับเช็คเช็คเช็คครับ
เช็ค
อ๋อโอเค
อ่า
เข้าใจแล้วนะครับทุกคนครับวันนี้
ครับ
เราก็จะม
ได้ยินแล้ว
ี วัตถุดิบต่างๆนะครับให้นะครับคุณ
ได้ยินแล้วครับ
create ได้ตามใจชอบเลย
นึกว่าจะพูดวัตถุสุข ไม่เอา
เบามากเบามากตรงนั้น
เบา
ได้อยู่ไหมได้อยู่ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้
<laughs> นะครับเรามีวัตถุดิบเยอะแยะมากมายนะครับมีทั้งผักนะมีชีสโอ้มีซอสต่างๆให้คุณได้เลือกนะครับวาซาบิพริกไทยอะไรต่างๆนะครับ
โอ้
แล้วก็ขนมปังโอ้โหมีหลากหลายแบบ นะครับแล้วแต่จะเลือกเลย create ออกมานะครับให้เป็นเมนูที่
อย่าส่งมานะไม่ทัน
ไม่ทัน นะครับเอาล่ะปกติทั้งสองคนอยู่บ้าน ทำอาหารกันไหม
<laughs> ทำบ้างครับผม
ทำบ้าง
หมดแล้วใคร
อาทิตย์หนึ่งทำอาหารกินเองกี่วัน
ทำบ้างทำบ้าง วันเดียว
ทำให้มิกกินกี่วัน
ทุกวัน สั่งเอา
อะไรจะเสย
คันคันหูคันหู
อ๋อ เอะอาทัดหู เมนูที่ปกติทำบ่อยๆเนี่ยส่วนใหญ่อาหารไทยอาหารฝรั่งอาหารเกาหลียังไง
ฮะ
อะไรอะ
ปกติเป็นอาหารไทยแต่บางครั้งก็เป็นอาหารที่เรียบง่ายเป็น
จะถนัดอาหารไทย
breakfast ครับผมก็คือเป็นแซนด์วิชเนี่ยแหละ
อ๋อแสดงว่านี่เข้าทางเลย
ไม่เข้าเท่าไหร่ เข้าทาง <laughs> เป็นเข้าทางเข้าทางแต่ละวันเนี่ยเราจะเลือกวัตถุดิบที่ดีนะครับผม
อ๋อโอเค <laughs> แต่ว่าทำอันนี้ทำจริงๆใช่ไหมเอิร์ธ
ทำจริงทำจริงทำจริง
ครับมิกล่ะมิกทำอาหารไหมหรือมิกกินอาหารอย่างเดียว
ทำผมชอบ ผมกินเก่ง ที่คนคนน่าจะรู้แหละก็คือชอบทำเก่งเหมือนกันแต่ว่า
เออ เออ
เมนูมันเป็นแบบเมนู basic basic ที่เราทำอ่ะ
อ่า
วันนี้มันจะ advance แน่ๆเลย
มีให้เลือกหลากหลายแล้วแต่ใช้วัตถุดิบอะไรไม่จำกัดเลยทำคนละ5ชิ้นนะ
คนละ5 ชิ้น
คนละ5ชิ้นครับ
ภายในเวลา
ภายในเวลา
ทำชั่วโมง
3 ชั่วโมงกันเลยเหรอฮะ5 นาที
โอเค
เดี๋ยว5 ทีเหรอ
5 นาที
โอเคงั้นวันนี้ผมแล้วผมจะเอาธีมอะไร
ธีมมีธีมด้วยเหรอ
มีธีม
คือ
ฮาโลวีน
อ่ะ
อ๋อคิดมาแล้ว
ฮาโลวีน with Monster Crab
อ๋อ
เออ
อันนี้คือชื่อเมนูแล้วเหรอ
ยัง
อย่าอ๋อแค่บอกธีมก่อน
แค่บอกธีม
บอกธีมด้วย
โอเค
เออนี่ไงมีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรไงมือ
เล็บมือนาง
มารมือมารไม่ใช่ค่ะเป็นมือมาร
มือมาร
ครับ
มือมาร
ข้ามไปที่มิกเลย
<laughs>
เดี๋ยวอย่าเพิ่งยกมันจะใจเต้นตกใจ
ไม่รู้จะไปทางไหน
<laughs> มาเว
พี่มิก มาเว
มาเวไปละจะไปละอีกนิดนึง
มือมาซะแล้ว
โอเค
มีธีมไหมเขามีธีมมาแล้ว
เขามีธีม
สนุก เรามีอะไร
ไม่เอาดิ
อ๋อโอเค
มันไม่เอาดิ
โอเค
เขามีตีเรามีใจ เราจะทำแซนด์วิชเนี้ยด้วยใจของเราครับพี่น้อง
อ๋อโอเค แซนด์วิชด้วยใจมาดูกันว่าจะเป็นไงแต่อย่าลืมนะวัตถุดิบหลักของเราวันนี้
ฮะ
Monster Crab
ครับ
ครับ
ปูอัดยักษ์เกาหลี
อ่า
พร้อมนะ
พร้อม
5 นาทีนะครับ5 ชิ้นนะครับพร้อม1
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
2 3เริ่มครับ
ผมมีคำถามว่าทั้ง5ชิ้นต้องเหมือนกันไหม
แล้วแต่เลยอันนี้ได้หมด create สร้างสรรค์ได้ตามใจชอบเลยคิดว่าของใครจะอร่อยกว่ากันครับทุกคน เมก่อ เอาเลยเอิร์ธครับรู้สึกยังไงบ้างคนเขาดูไม่มั่นใจในตัวคุณเลยอ่ะ
ผมทำให้ทุกคนมั่นใจในตัวผม
โอเค มาฮะ ตอนนี้นะครับ ทั้งสองคนใช้วัตถุดิบหลักของเราแล้ว Monster Crab นั่นเองนะครับ อร่อยเต็มคำฉ่ำทั้งก้อน
นึกถึงตอนอยู่ safe house อ่ะพี่คือกินเยอะมากแล้วคือตอนอยู่
ทำไมอ่ะต้อง
safe house ใช่ไหมผมก็จะเอา Monster Crab ไปทำสลัดเพราะว่าผมอ่ะช่วงนั้นแบบ
รักสุขภาพ
ลดนะ รักสุขภาพมาก
นี่นะฮะอ๋อนี่
เอ๊ะพูดเหมือนไม่เชื่อนะ
แต่ จริงๆอ๋อนี่เห็นไหมเขารักสุขภาพจริง
จริงจริงจริงคือ อยากแบบอยากช่วงนั้นแบบ healthy ไง
อ๋อ นี่แต่พี่เอิร์ธเลือกขนมปัง
แต่จริงๆก็อยากเรา healthy ตลอดแหละ
ส่วนบางสีดำ
เพราะอะไรอ่ะเขาตีมใช่ไหม
เพราะว่าให้เข้ากับธีมครับเป็นหัวฮาโลวีน
คนที่ไหนเนี่ยคนที่ไหน
เป็น
เป็นคนที่ไหนอ่ะ
คนสุพรรณครับผม
โอเคคนสุพรรณนี่นะ
ทำสำเนียงตัวเองอยู่
โอเคนะครับตอนนี้ โอ้โห ขนมปังนี่ก็เลือกใช้ไม่เหมือนกันแล้วตอนนี้น้องมิกนะครับมาในธีมแบบรักสุขภาพนะครับเน้นเรื่องของผักต่างๆของพี่เอิร์ธ โอ้โหนี่ใส่ Monster Crab นะครับรวมไปถึงมะเขือเทศที่มีชีสด้วยเอาละรสชาติจะออกมาเป็นแบบไหน เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับ นี่นะฮะ
อ่ะ5 นาทีได้ชิ้นเดียวแน่
นี่นะครับตอนนี้ เอิร์ธนะครับเลือกที่จะใส่ซอสเป็นซอสอะไรมายองเนส
มายองเนสกับมะเขือเทศครับ
มายองเนสกับมะเขือเทศนะครับ
เอาชีส
ทุกคนอยากให้เขาใส่อะไรแนะนำมาได้นะครับบอกได้ควรจะใส่อะไรดี ใส่ช็อกโกแลตเหรออยากได้แบบช็อกโกแลต
อุ้ยแต่จริงเป็นลูก
มีซอสมีช็อกโกแลตด้วยเหรอฮะ
น่ากินมากน้องมิกน่ากินมาก
ๆเออที่สุดเลย
นกน่ากินมากนี่คนทำหรือว่าแซนด์วิช เอาละฮะมิกเติมชีสไปนะครับ แล้วก็ซอสมะเขือเทศนะครับใส่ ketchup ไปด้วยนะครับ โอ้โหตั้งใจทำมากนะคุณหนึ่งชิ้นนี้ใส่ใจแล้ว เฮ้ย
โอ้ยน้องเอิร์ธเก่งมากเลยลูก
กันไกรอยู่ไหน
มีการประดิษฐ์ด้วย
ดูน่า
อยากกินไหมอยากกินไหม
spoil มาก
ดูดีมากอ่ะ คนทำอ่ะคนทำดูดีมากเลยนะ จังหวะหันข้างโคตรหล่อ
แล้วจังหวะหันหน้า
หล่อมากครับ ถ้าผมพูดอะไรไปผมจะออกจากที่นี่ได้ไง โอเคนะฮะเอาล่ะตอนนี้
บ้าพี่แฟนคลับผมเขาเรียบร้อยจะตาย
ผมเรียบร้อยอะไรครับผมว่ามีร้อยก็เรียบครับแฟนกับคุณตอนนี้ อ๋อนี่คือแต่ละชิ้นคุณไม่เหมือนกันเลยดีไซน์ออกแบบแตกต่างออกไป
ใช่ แต่ว่าจะคล้ายๆไม่ต่างกันมาก
โอเค5ชิ้นนะครับเรามีเวลาให้5นาทีตอนนี้ชิ้นแรกเพิ่งเสร็จไป3นาทีแล้วฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวต่อเวลาให้ต่อเวลาเดี๋ยวผมซื้อเวลาพารากอนเองไม่เป็นไร ชั่วโมงเท่าไหร่ว่ามา
เขาคือคุณเลโอมหาเศรษฐี
เต็มที่อยากอยู่ถึงกี่โมงวันนี้เดี๋ยว เที่ยงคืนเดี๋ยวจัดให้ ปิดกูเม่มาร์เก็ตปาร์ตี้ฮาโลวีนกันวันนี้
เฮ้ย
โอเคช่วยออกด้วยนะ นี่ชิ้นโอ้โหอลังการ ใส่ใจสุดๆเหมือนคุณแข่งทำอาหารจริงๆเลยนะเนี่ยโอ้โหมีดาว มีดาวด้วยแล้วใครผ่อนนะเนี่ยฮะ โอ้ยเบาเลยเบาเบาเลยเบาไม่น่า อ๋อโอเคนะครับเตรียมขนมปังกัน
เดี๋ยวนะ
อันนี้อย่าลืมนะครับเดี๋ยวจะต้องมีคนทานด้วยนะ เดี๋ยวมีคนทานจริงๆนะตรงนี้
เรามีแบบว่าใครเสร็จก่อนไหมชนะอย่างนี้มีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเหรอโอเค
ไม่มีครับ create กันมาตอนนี้ นี่คุณ ผมบอกให้คุณทำ5ชิ้น ชิ้นแรก
5 ชิ้นเหรอ
5ชิ้น
เอา
แล้วมันก็แต่งอยู่ที่ชิ้นเดิมไม่จบ
คุณอาจารย์มีคนไม่ฟังข้อสอบ
โอ้โห พี่เอิร์ธชิ้นพี่มิก2ชิ้นเขาเสร็จแล้วเนี่ยโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ไปลงมือ
เออหั่นเลยลูกหั่นเลยหั่นห้าชิ้นเลยลูก หั่นห้าไปเลย เออหั่นเลยหั่นเลย เก่งมากจับมีดระวังนะลูก เด็กเล็กจับมีดอ่ะ จริงว่ะ
โอเค
พี่เลโอถึงขั้นต้องบอกช่วยแล้ว
เอาละฮะมิกเสร็จไป3ชิ้นกำลังเริ่มชิ้นที่4แล้วคุณเอิร์ธ ชิ้นแรกเพิ่งเสร็จแล้วก็ชิ้น2ครึ่งเดียวด้วยฮะ อะไรนะต่อเวลาต่อเวลาฮะต้องต่ออยู่แล้วเพราะว่า ดูมาเดี๋ยวก็เอิร์ธ
ว่าไง
มีคนมากินจริงๆนะน้อง
น่ะ
ใช่
คุณตกแต่งกันเลยเหรอ
ไม่อันนี้คือตกแต่งชิ้นแรกหรืออันนี้นับเป็นชิ้นแล้ว
แล้วไปชิ้นดิ
โอ้ตายแล้ว
ผมละสงสารคนที่เขาจะได้กิน โอ้โหคุณต้องการ Monster Crab เพิ่มไหม
เอาไว้ก่อนพี่ขอบคุณครับ
โอเค เน้นเรื่องการตกแต่งนะ มาที่ดูพี่มิกดีกว่าพี่มิกเป็นไงบ้าง
น่ากินมาก
น่ากินมาก create อ๋อมีการตกแต่งมีรูปยิ้มด้วยอันนี้ธีมอะไรฮะอันนี้
ธีมเล็บมือนางจ้า
เล็บมือนาง อันนี้คืออ๋อมันเป็น แบบคล้ายๆแบบกรอบๆนะ
อุ้ยเราใส่
มีซอสแบบเกาหลีด้วยนะครับซอสโคจูจังนี่สามารถใช้ได้
โคจูจังเหรอ
เหมาะมากปวดยักษ์เกาหลีก็ใส่ซอสโคจูจังไปหน่อย นะครับ โอเค
อันนี้รูปอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรสวยสวยไหมสวยเนาะ
แปลก
โอเค4ชิ้นแล้ว
ๆเฮ้ย
โอ้โหถึงกับต้องคุกเข่าเลยเหรอฮะ
ไม่ไหวแล้วพี่ปวดหลัง
นี่นะฮะโอเคมิกเอาบ้างตอนนี้เพิ่มดาวแล้ว
แต่ละชิ้นก็จะมีความพิเศษของมันไง
อ๋อ ใส่ใจในทุกๆรายละเอียดนะครับ
ลายละ
แต่ พี่เอิร์ธอะพี่เอิร์ธ5ชิ้นนะพี่เอิร์ธได้ชิ้นแรกอย่างเดียวเลยอะ
นี่ไงชิ้นนี้ด้วย
โอเค ตอนนี้กี่นาทีแล้วครับ7 นาทีครึ่งผ่านไป ต่อเวลาพิเศษไม่เป็นไร
ทานทุกคนมัน
โอ้โหของน้องมิกเขา create มากนะเขาเอาขนมปังแล้วเขาก็ตัดเป็นรูปดาวขนมปังอีกสีหนึ่งแล้วก็มาใส่ด้วย เป็นคนปราณีตมากเลยนะเนี่ยมิก
ผมชอบ
ชอบอะไร
ชอบ
ไปไม่เอาไปไม่เป็นไปไม่มีเจอคนไปไม่เป็นหนึ่งอัตรา
ผมชอบทุกอย่าง
ครับผม
เพราะผมเป็นคนรักโลก
อ๋อ เป็นคนเขาเป็นคนรักโลก
งงอ่ะ
เออใช่ไหมก็แค่รักโลกถูกป่ะ
ใช
เอ่อ
เพราะว่า ดีต่อสุขภาพแล้วก็ระบบนิเวศ
อ๋อเป็นคนรักโลกรักระบบนิเวศรักอะไรต่างๆ
ยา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  อุ้ยอันนี้ต้องเผ็ดแน่ๆเลยอ่ะ
แรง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  โอเค ตอนนี้ มิกจะเสร็จแล้วนะครับ2ชิ้นสุดท้ายเอิร์ธทำอะไรอยู่พี่งงกับเอิร์ธมากเลยตอนนี้เพราะว่า ตกแต่งใช่ไหมตกแต่งจาน แต่
ของพี่เอิร์ธน่ากินอ่ะ
คุณอย่าลืมนะว่ามันจะไม่ใช่1เมนูจานเดียวนะ เป็น5จาน5จานและจะมีคน5คนที่จะได้รับแต่ละชิ้นของคุณ
นี่ไง1 2 3 4 5
โอ้โหแล้วชิ้นแรกซะใหญ่เลยอ่ะได้หมด ตามใจ นี่นะครับ
หน้ามังงึกแล้วอ่ะตอนเนี้ยเอิร์ธอ่ะ หน้างอยแล้วอ่ะ
โอเคอยู่ในขั้นตอนตกแต่ง เขาดูสนุกนะเขาดูสนุกไหมเอิร์ธ
Enjoy สุดๆ
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราจะมีนะครับ คนที่จะมาชิมเมนูนะครับของ เอิร์ทมิกด้วยนะครับผมซึ่งเป็นคนนะครับที่ได้ร่วมกิจกรรมกันมานะครับผมสำหรับผู้โชคดี 10 ท่านของเรานะครับก็คือคนที่ได้ร่วมกิจกรรมนะครับ Monster Crab Challenge นะครับในช่วงปีที่แล้วนั่นเองนะครับที่ทาง SeaMeNow นะครับได้ชวนให้ทุกคนเนี่ยมารีวิวปูอัดยักษ์เกาหลี Monster Crab แบบ create สุดๆในแบบของคุณเองนะครับแล้วก็แชร์ลงโซเชียลมีเดียนะครับผมซึ่งกิจกรรมเนี่ยเกิดไปนะครับช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับปี 64 นั่นเองนะครับดังนั้นเดี๋ยววันนี้มีผู้โชคดี 10 ท่านนะครับที่ร่วม Challenge กันมานะครับจะมาชิมฝีมือของ เอิร์ทมิกกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องมารอให้เขาทำเสร็จก่อน ผมเสร็จแล้ว เสร็จยัง เรียบร้อย โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วยกมือ ยกมือ ยกมือโอเค